ไปเอามาเลย ไอ้แผนกกล้องไลฟ์สดไปที่วัดอรุณนภาด้วย ไลฟ์สด แล้วก็ ตัวโท เงินทอง นี่เดี๋ยวพาไป ไม่ใช่ผมพาไปนะโทรพาไปแล้วเนี่ยตอนนี้
สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดอรุณนะคะ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนะ มีนักท่องเที่ยวมาเห็น มีนักท่องเที่ยวมาเห็นก็เลยก็อยากมีส่วนร่วมด้วย
และวันนี้มีการทำความสะอาดวัดประจำเดือนนะคะ
ก็เลยนัดกันมาเสาร์อาทิตย์มั่งกลายเป็นว่าปากต่อปากนะญาติโยมนะ
เยอะมากนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาและก็
ปากต่อปากตอนนี้ก็เลยเป็นเป็นที่รู้จักเลย
ท่านแบบว่าเยอะมากเลยแล้วก็มีโรงทานด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นย้อนไปเนี่ยต้อง ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่เกิดจากดำริของหลวงพ่อเจ้าวาดโยมนะ
ขนมหวาน
แล้วก็มีท่านเจ้าคุณชุมพรในขาวัดเป็นผู้ดำเนินการ
อืม
และอาตมาภาพกับพระครูโจ้เนี่ยเป็นผู้ ดำเนินดำเนินการโครงการวัดพระปรางค์แล้วก็มีพระภิกษุสามเณรนะครับมีกองการศึกษาของท่านอาจารย์วันกวีปทเก้าอาจารย์สัตวัฒน์ปทเก้าพาสามเณรมาด้วยร่วมด้วยช่วยกันกับ ร่วมด้วยช่วยกันกับ กองงานเลขานุการอย่างเช่นวันนี้ ทางสำนักเรียนนะโยมนะพระเณรตัวน้อยๆสามเณรตัวน้อยๆกับพระอาจารย์ก็
โหคนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
มาร่วม
เนี่ยมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
กับพวกเราท่านทั้งหลายด้วยก็จะมี สามเณรนะช่วยกวาดช่วยกวาดช่วยเก็บขยะ
อย่างเมื่อก่อนจะมีการจัดทุกวันที่สิบห้าเนาะของทุกเดือนแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น
ญาติโยมส่วนหนึ่งก็เอาถุงมาถุงสีสีดำนะ ถุงขยะ
เสาร์สุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ
เนี่ยญาติโยมเกิดกลายเป็นว่าโครงการตอนนี้เราก็เป็นที่เป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็ขอขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกรูปสองเดือนนะโยมนะ อย่างเช่นวันเสาร์นี้เดือนเมษายนนี่ก็คือวันนี้แหละวันเสาร์ที่ยี่สิบหกส่วนเดือนพฤษภาคม วันเสาร์สุดท้ายก็โยมก็ไปดูปฏิทิน มันน่าจะอยู่ระหว่างวันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะอาตมาจำถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ดูไปเรื่อยๆเสาร์สุดท้ายของเดือนนะครับอาจารย์ก็ประมาณนี้ครับนิมนต์
ใครนำผงซักฟอก มามอบให้กับเจ้าหน้าที่พระภิกษุสามเณรได้เลยนะ เพราะว่าท่านจะเป็นผู้โรยผงให้ เพราะว่า
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง อนุโมทนานะโยมนะ
สาธ
สาธุ
ุ
โยมมาวางนี่เลยนะอุปถัมภ์ดูแลพระพุทธศาสนา แล้วก็วัดอรุณก็เป็นวัดอรุณก็เป็นหนึ่งในวัดที่พระองค์ดูแลอยู่สถาบันพระมหากษัตริย์กับวัดอรุณนี่นะมีความใกล้ชิดเชื่อมโยงกันนะโยมนะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านการลกปางวันเสาร์ที่ยี่สิบหกเมษายน ณลานกิจกรรมวัดอรุณนะชาเขียวนะโอ้ แล้วก็ ขออนุโมทนาบ้านขนมคุณแมวเบเกอรี่สเต็กนะขนมคุณแมวดอนเมืองร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานอนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูอรุณวชิรานุกูลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชวรารามร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานยาคูสองพันขวดสาธุ
มาจากไหนคะเนี่ย
ขออนุโมทนานะคุณนางสาวบุญสอน
อ๋อ อันนี้บางบอนค่ะ
ดอนจันเขียว
บางบอน
ผง
วงเล็บแป้มแป้มแป้ม
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานน้ำแข็งใสสองร้อย สองร้อยถ้วยสาธุครับ
เดี๋ยวให้พรโยมหน่อยอโยมยกถวาย อายกเลย ยกยกขึ้นเออสาธุ
นาบุญสาธุ
นี่นะคะจะช่วยด้วยแรงกายหรือว่า
จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อ่า แรงใจแล้วก็แรงศรัทธานะคะ
พลังสาธุ
เออ
อายมสาธุสิ
สาธุ
เออนั่งเงียบเลยนะ
ถือว่าเรามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วกันอนุโมทนา
ผงซักฟอกเอาเจ้าหน้าที่เราไปไหนเอ่ยอยู่ทางนี้นะอยู่ลานหญ้าเราจะทำความ
เจริญพรเจ้าหน้าที่นะมา
นี่นะคะ
สะอาดในรอบนอกก่อน
อนุโมทนาคุณ
ยังไม่เข้าทางด้านในนะ
อนุโมทนามาล่าสุดเลยนะคุณเกตนะเอาผงซักฟอกเอาอะไรมาถวายเยอะๆเลยสาธุคุณเกตนะชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้ หลายๆคนสาธุอนุโมทนา
หลายคน ชื่อจริงชื่อหลายคนอนุโมทนานะ
นะ
สาธุว่าไง อ๋อได้เดี๋ยววันนี้วันนี้วันนี้สามเณรพร้อม วันนี้สามเณรพร้อมเดี๋ยวสามเณรใส่เลย เออ
แต่ญาติโยมไม่ต้องห่วงนะว่าถ้ามาวัดไม่เจอพระเนรนี่ก็นำเกณฑ์กันมาเลย
คุณโยมทานอะไรอิ่มกันหรือยัง อิ่มกันหรือยังอิ่มกันหรือยัง พร้อมยังพร้อมยัง จะพาไปล้างลานยักษ์ ครั้งที่แล้วอาตมาภาพเปิดคลิปโดยล้างลานยักษ์ก่อนคนดูเข้าเรือนแสน วันนี้ของเดิมนะโบกมือให้โดน <laughs> ขออีกรอบ เออ
นะ
พร้อมยัง ใครพร้อมแล้วลุกดิโอ้โหนั่งพร้อม
นะ
ลุกขึ้น
ช่วยกันช่วยกันมา
หน่วยดับเพลิงเราเป็นไง ทางไหนก่อน เอาเส้นนี้ก่อนเหรอ ไม่ใช่ที่ลานยักษ์ไปยัง อ่าลานยักษ์อ้าว ขอลานยักษ์สักสามสิบคน
โอ้
ลานยักษ์สามสิบคนไป standby เลย
น่าจะเกินสามสิบแล้วครับท่านอาจารย์
ไป ลานยักษ์ลานยักษ์
ญาติโยมเราก็ร่วมร้อยกว่าแล้วครับ
บริษัทสีสมบัติอยู่ไหนบริษัทสีสมบัติ
ด้านหน้านี่ไง เนี่ยด้านหน้า ใช่เดี๋ยว
อ้า
เดี๋ยวเราจะแบ่งอีกสายหนึ่งนะ
วนี่เป็นปัญหาโลกแตก ใครถือไม้กวาดคนเดียวสองด้ามเอามาคืนเลย
อ่าญาติโยมไม่ต้องห่วงถ้าใครขี้เกียจเดินมีทางนี้อีกนะเราจะแบ่งเป็นสองสาย
ประกาศหาไม้กวาดหาย นี่ไงคนเดียวสามด้ามเลยอย่างนี้ต้องขอแบ่งแล้ว
แต่ญาติโยมรอทางด้านหน้าโบสถ์น้อยวิหารน้อยอีกอีกสายหนึ่งนะญาติโยม
เออ อาใครมีไม้กวาดบริจาคเอาไว้นี่หน่อย
สายดับเพลิงเราจะมีอยู่สองสายด้วยกัน
มานี่มานี่ขอไม้กวาด
นะแล้วเราจะมีสองสายสายหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้
ไม้กวาดหาย
นะแล้วก็อีกสายหนึ่งก็จะไปเริ่มด้านหน้าลานยักษ์
อาไปลานยักษ์ก่อนไปลานยักษ์สามสิบสี่สิบคน
โอ้
อามาแล้วไม้กวาดมาแล
น่าจะ เกิน้นะ
ว ใครไม่มีไม้กวาดก็มาเอาเร็วเร็วเร็ว
อาตมาดูวันนี้ก็มาหลายร้อยเลย
ทางนี้เลยเอาวางลงวางลง อ่าวางลงอาถวายก่อนมาอายุวันโนสุขังพลัง ขออย่าให้มีขออย่าให้มีอุปสรรคในชีวิตปัดกวาดออกให้หมด อุปสรรคก็อย่ามี นี่มีที่ชำระล้างด้วยเป็นไง มีทั้งไม้กวาดด้วยชำระล้าง สิ่งไม่ดีออกไปให้ไกลตัวอย่าให้มาก้ำกายในตัวเองได้สาธุ เอามาไม้กวาดลุย เอาลุย
รับลงทานอยู่ก็เจริญพรก่อนให้เสร็จนะ ยังพอมีเวลาอยู่
อ่าเดี๋ยวจะแบ่งสาย ล้างอันนี้ตักขยะไว้ให้แล้วหรือจะถือไปด้วยก็ได้ทุกเดียวโยมเอาไปด้วยดีกว่าเผื่อได้กวาดรอบๆพวกเศษขยะเศษอะไรนี่ อ่าคุณโยมสร้างคำวิเชียรมาเนี่ยสร้างคำวิเชียรมาเจ้าหน้าที่พระอุโบสถมาจุลีโพธิศรีวงศ์ สองคนมานี่ เดี๋ยวมานำทีมไป โยมเจี๊ยบไปไหนโยมเจี๊ยบเนี่ยทำไมเรียกยากจังมานี่มานี่ โยมมาจุลีไปในโบสถ์เนี่ย ไปในโบสถ์ไปช่วยนี่นี่นี่ไปตรงนี้ ไปกับตรงนี้นะน้ำน้ำยกมือ อ่าไปเลยตามเข้าไป ห้องน้ำข้างโรงเรียนเผือกห้องน้ำข้างวัดฝั่งนู้น ไป เอา เดี๋ยวมาตรงนี้อีกใช่ไหม อ่าคนที่เหลือ ไม่เป็นไรไม่ต้องลงถังก็ได้
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ผู้มีจิตศรัทธาในวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาเห็นกับตาตัวเองเนาะ แล้วก็ใครที่อยากมาก็ อย่าลืมนะคะ ทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนทางวัดก็จะมีการทำความสะอาดล้างพระปรางค์แบบนี้ทุกๆเดือนนะคะ อย่างเมื่อก่อนก็คือทุกวันที่ สิบห้า แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็น ทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ ก็ ช่วงตกกับวันหยุดใครเนาะก็สามารถที่จะมาร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อินด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ